เจ๊ห้วย นวรัตน์ แซ่อ๋อง สู่สวรรค์ ดาวดึงส์ชั้นที่สองพระสุเมรุ เมืองแก้วของพระอินทร์ เตี่ยผมคนต่างด้าวชาวฮกเกี้ยน ไม่ผิดเพี้ยนเตี่ยแท้คนแซ่อ๋อง ท่านรักลูกไม่น้อยคอยปกครอง หาเงินทองให้ศึกษาด้วยอาทร ผมลูกจีนมีแม่คนแซ่หลี แม่เกิดที่เมืองไทยสมัยก่อน แต่งกับเตี่ยเมื่อสาวชาวเมืองคอน เกิดลูกค่อนรวมเสร็จสิบเอ็ดคน เตี่ยทำไร่แม่ทำนาประสายาก เตี่ยลำบากแม่จำน้ำตาหล่น ผมเป็นลูกสุดท้องแม่ต้องทน เลี้ยงลูกจนยากเข็นน่าเห็นใจ สมัยก่อนไม่มีการคุมกำเนิด แม่จึงเกิดลูกรักแทบตักใส ถึงเวลาทนสู้ต้องอยู่ไฟ กว่าลูกใหญ่พ่อแม่แย่อาจิน มีลูกมากยากจนทนทุกข์แท้ เตี่ยและแม่ต่างมีล้วนหนี้สิน ต้องปลูกถั่วปลูกมะพร้าวขายข้าวกิน หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินดิ้นคลุกคลาน สมัยนี้มีการคุมกำเนิด บางคนเกิดลูกจนแทบล้นบ้าน อย่าให้เหมือนพ่อแม่ผมที่สมสาร รีบจัดการคุมกำเนิดเสียเถิดครับ สุธรรม กิจไพบูลย์ทวี ร้อยกรองและเสียงภาษาไทย ดีเจกาวีสี่สิบ สื่อสามมิติ เจ๊ห้วย นวรัตน์ แซ่อ๋อง สู่สวรรค์ ดาวดึงส์ชั้นที่สองพระสุเมรุ เมืองแก้วของพระอินทร์ เตี่ยผมคนต่างด้าวชาวฮกเกี้ยน ไม่ผิดเพี้ยนเตี่ยแท้คนแซ่อ๋อง ท่านรักลูกไม่น้อยคอยปกครอง หาเงินทองให้ศึกษาด้วยอาทร ผมลูกจีนมีแม่คนแซ่หลี แม่เกิดที่เมืองไทยสมัยก่อน แต่งกับเตี่ยเมื่อสาวชาวเมืองคอน เกิดลูกค่อนรวมเสร็จสิบเอ็ดคน เตี่ยทำไร่แม่ทำนาประสายาก เตี่ยลำบากแม่จำน้ำตาหล่น ผมเป็นลูกสุดท้องแม่ต้องทน เลี้ยงลูกจนยากเข็นน่าเห็นใจ สมัยก่อนไม่มีการคุมกำเนิด แม่จึงเกิดลูกรักแทบตักใส ถึงเวลาทนสู้ต้องอยู่ไฟ กว่าลูกใหญ่พ่อแม่แย่อาจิน มีลูกมากยากจนทนทุกข์แท้ เตี่ยและแม่ต่างมีล้วนหนี้สิน ต้องปลูกถั่วปลูกมะพร้าวขายข้าวกิน หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินดิ้นคลุกคลาน สมัยนี้มีการคุมกำเนิด บางคนเกิดลูกจนแทบล้นบ้าน อย่าให้เหมือนพ่อแม่ผมที่สมสาร รีบจัดการคุมกำเนิดเสียเถิดครับ สุธรรม กิจไพบูลย์ทวี ร้อยกรองและเสียงภาษาไทย ดีเจกาวีสี่สิบสื่อสามมิติ เจห้วย นวรัตน์แซ่อ๋อง สู่สวรรค์ ดาวดึงส์ชั้นที่สองพระสุเมรุ เมืองแก้วของพระอินทร์ เตี่ยผมคนต่างด้าวชาวฮกเกี้ยน ไม่ผิดเพี้ยนเตี่ยแท้คนแซ่อ๋อง ท่านรักลูกไม่น้อยคอยปกครอง หาเงินทองให้ศึกษาด้วยอาทร ผมลูกจีนมีแม่คนแซ่หลี แม่เกิดที่เมืองไทยสมัยก่อน แต่งกับเตี่ยเมื่อสาวชาวเมืองคอน เกิดลูกค่อนรวมเสร็จสิบเอ็ดคน เตี่ยทำไร่แม่ทำนาประสายาก เตี่ยลำบากแม่จำน้ำตาหล่น ผมเป็นลูก